โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมารับสมัครคนเข้ากิลด์นะ ก็เป็นกิลด์นี้ผมกิลด์เสียไม่ได้นะครับ ก็รับสมัครคนเข้ากิลด์นะครับ เยอะเลยนะครับ ก็ขั้นต่ำขอ max ประมาณ3ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลเวลอะไรได้หมดเลยครับ แล้วก็ช่วย raid และการ war ด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ ช่วยตี guild raid และตี guild war ด้วยนะครับ ก็คือ ถ้า on ทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะครับผมไม่ on ทุกวันเตะนะครับ on ทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะครับ เป็นกิลด์ก็ รับสมัครก็เรื่อยๆครับ จนกว่าจะเต็มครับ ก็ทักมาที่ เฟซนะครับ หน้าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันนะครับ ทักมาที่เฟซเนี่ยทักมาว่ารับสมัครคนเข้ากิลด์ขอสมัครคนเข้ากิลด์นะครับ ครับ เน้นชื่อในเกมและชื่อเล่นนะครับ แล้วผมก็ ขอใน คนมาแม่ ขอมาในกิลด์นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ID หลักผมนะ ก็วันนี้จะมาอยู่ใน ID รองนะครับ ก็จะมาตี guild war ให้ดูนะครับ ก็ ผมพูดเร็ววะก็ <laughs> ไม่น่าจะเร็วอะไร ก็ทักมาในเฟซนะครับ ชื่อในเกมและชื่อเล่นนะครับ แล้วก็ขอเข้าร่วมกิลด์มานะครับ ถ้ายังไม่พร้อมอะไรยังไงก็บอกได้นะครับ ผมจะได้เหลือสล็อตไว้ นะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะมีคนเข้ากิลด์หรือเปล่านะ ก็ บอส raid ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีคนตีเข้ามา27 คนนะครับ ตีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ปะเดี๋ยวผมตี guild war ให้ดูกันนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆเลยนะครับ ก็จะมาตี PVP ใน guild war นะครับ ตี guild war เล่นๆเลยนะครับ เอาง่ายๆใน guild war ตัวบินสำคัญนะครับตัวบินเป็นสิ่งสำคัญเลย เหมือนทีนี้จะแข็งไปหน่อยนะ เราได้ตีป้อมเขาก่อนนะ ถือว่าพอได้อยู่โอ้โหชินจังเขาไม่ขี่แรงจัดอะ ได้ดี3ผมครับมันไม่ค่อยมีของนะ มาตีแพ้ อะไรวะเนี่ย ยื้อไม่ไหวนะครับ ใช้สูตรตัวบินแล้วก็ยื้อไม่ไหวนะ เราก็แพ้ไปแล้วนะครับ โดนจินจังฉีดทีเดียวเลย บอยจระเข้แล้วก็ยื้อถ้ายื้อได้นะครับ ยื้อแล้ว9 วิ โอ้โห โอ้โหไปเลย หมดเลยนะครับแพ้ ผมเล่นสูตรตัวบินวันนี้นะครับเล่นสูตรตัวบินนะ ยื้อไม่ไหวจริงๆครับยื้อไม่ทันจริงนะ เอาอีกรอบ มันคนอะไรมันจะตีแพ้2 รอบติดเนาะ โอ้โห โดมากิสตัน ไปขัดจังหวะเล็กน้อย โอเคน่าจะตีแพ้จริงๆนะ มีแต่ จระเข้นะที่ยื้อได้นะครับ สตันแม่นชิบหายฝั่งเขาอะ กระต่ายตายไปเยอะอยู่ เพื่อนลงไปทำมาช่วยอะไรนะตายห่าแล้ว ตีกูบอก็ไป ตีไปแพ้2 รอบติด <laughs> ตัวทงกิ้วใช่ไหม แล้วคืออะไรมันจะกระเด็นออกป่านนั้น จะสกิลแม่นไปไหนฝั่งเขาอะ และแล้วเราก็ตีจีวอแพ้2 รอบติด โอเคครับ <laughs> ตัวทงกิวใหม่ โอเคนะก็ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผม ก็มาแค่รับสมัครคนเข้ากิลเฉยๆนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักมาที่เฟซเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผม ทักมาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปละนะครับผมก็ ตัวก็ไม่ใช่ไปละบ๊ายบาย